ไว้ยัง
สบายดีพี่น้อง
ไปไปลูก
สบายดีปะลุง
บัวยาอย่างงาม
งามงาม
สวัสดีปะลุง
น้องดาว
สวัสดีปะลุง
สบายดีพี่น้องกินข้าวกันเด้อ
<laughs> อันนี้อันนี้เป็น
ลุงพามพาหลานกินข้าวกันเนี่ย
ปะลุงให้กินของอีเด้อ
เออพามพาลูกหลานกิน
ขี้ขาวกับยังลูก
กินข้าวกับ
ข้าว
นี่
ชีนยัง
กินหมู
กินหมู
แซ่บบ่
แซ่
มื้อนี้บ่ได้ไปโรงเรียนบ่
วันเสาร์
เอาไป
อืม
มือไหนจะไป
มื้ออื่นมันสิไปเอาได้นะ
โอ้โหสิ
วันอาทิตย์มื้อฮื้อพุ่นลูก
วันนี้กับวันแม่
มึงจึงถูก
มื้อฮื้อกับวันแม่วันค้านมื้อตึงอีกซะนะ
นี่วันข้าง
มื้อตึงมื้อตั้ง
เป็นวันแม่ฮักยายนั่นเลยของควรให้แม่นางดาว
ไผ
นางดาว
โอ้ตกก็ยังมีของขวัญให้ยาย Ngưng อีกบ่เอ้ย
อืม
ตัวสาวยังหาย
บ่จัก
โอ้โห
คือบอกสลีมันก็
บ่บ่ที่อยาก
คือว่านี่เรียกอะไร
ก็มันเป็นมันเผาจ้ะ
เออนี่คือมันเผา
ให้กินเจ้า
โอ้
ให้กินเหมือนไง
ย
อืม ซื้อบ่น้ำยายมาเฮ็ดยังลูก
ไอ้เนี่ย
หายหายหายเนื่องในโอกาสยัง
วันแม่
หึ
ว่าไง
วันแม่
บ้านแม่น่ะก็โดยล่ะแม่ บ้านแม่โดยก็
ต้องโดยงามๆแต่ว่าเป็นนักเรียน
ยาวก็โดยจะยัง
เดี๋ยวคนของคนละแม่มึงบอกเลยนะ ทานไม้ทานยอด
พ่อไม่ต้องเช่นมุนโซ่รถตกตก
ไป
โซ่รถจะได้
ตัวไหนอย่างบัว
โซ่รถมันตก ให้มันเป็นอย่าง
ว่าฝ่าแล้วก็
ตก ฟังมันตก
ว่ามันขี่ไปให้เราก็ขี่รถมือเนี่ยเขามาคุยเรียกให้
มันต้องขี่เด้อ รถอัน ขี่ตก
บัดได้เท่นี่จะมาสั่งได้ขี้มูกแถวนี้
ตก
มันสิขาดลูกอลาดหั่นติ
อืม
ปิดฉี่ปิดฉี่อยู่กี่ข่าวแล้วเลย
นอนจับ
เอ้าพอความจริงเลยเนาะ
เอา จะเรียกใหม่ที่เลย
เรื่องนั้นเนาะจนเคยแล้วเนาะแม่อีพอเนาะ
อืม
กี่ข่าวแล้วแล้วก็ปิดฉี่ <laughs>
ก็ยังไม่ขี่ไม่ขี่
อยากปีกตัวแล้วค่ะ
อะไรก็ไม่รู้เรื่องมันยังซับปลาบอด
เอา
มาได้เนาะ
ห้องไอ้เบี้ยเจ้าเลย
ไก่ต่อไก่นะอยากซับอีกกัน
ควงได้ไก่พี่จะมากินกัน
ไก่ก็ขึ้นกัน ไม่อยากจะตายบ่
ค่อยค่อยแล้วตัวนี้นะ ตัวเนาะ
ผูนี้
อืม
อืม เจ้าสิว่าไก่ผูจะเบิด
อืม
แต่มันผูตัวนี้
อืม
แต่มันผูนี้อ่า
ตัวแฉะ เกี่ยวด้วยแฉะ
เราบอกลักษณะโต
มันเลยข้อเฮาเลยนะ
นี่
เที่ยวกันต่ำได้ตัวนี้
มันมานอนนี่
แซ่บบ่
ข้อใหม่ผม
โอ้แฉะ
ข้อใหม่เลยเขาไข่ผูแดง
โอ้แฉะบอก
ไข่ผูใหญ่เฮาตัวนี้
หาคือกินซะ
ได้แต่ผูแดง
เรื่อง
โอ้ยมันก็ลิ้นพุ่นแหล้วกับผู
เอาพริกแดง
โอ้ยนั่ง
ปลา
เราพริกเขียว
นั่ง
ไม่กินอ่ะ
กินข้าวแล้วไปหาเอาไม้เต็งเลยบุดูหาไก่ซะเบ่ได้ไผสู้เอาไม้ออกที่ยังหั่น
มันช้าหยัง
โอ้
เอาดอกไม้แล้ว
ก็ กบตกไหม
เงาดอกไม้นะไผปะเก็บไม้ออกมาก็ปอกเปกๆออกมากูเต็ง
แบบนี้
เชื่อเชื่อ
อย่างมันจะลาวได้ด้วย
คุณเฮามาจัก
โอ้ยขี้พุ่นข่อยฮุกขี้พุ่นคือใช่ก็ไปสะเบ่ล่ะ
มันมีอย่างไรเงามันสาวมันหลอกเลยมันกินพุ่นเลย
เชื่อ
อาหาร
เรื่องมันเลย
การกิน
จะไผไปมาเก็บอะ
ตำแจ่วปีกหมู
คืออีนะเอาออกมาห้องตีนหลุดมันบ่
ของกิ
อืม
ของสวยเกิดว่า
เชื่อ
อียังกับลูกมันนะ
อีนิด
นิดบนเนี่ย
เอออีนิด นิดจิต
มุดเหรอ
มันคือแม่มันเลย
สิคือในหน้าตามันคือโป่งมันก็จะแบบ
มันเตี้ยคือพอแล้ว
อืม
กินลูกละ
ก็จะแบบจี๊ด
เมื่อวานเหนือดาวโต๊ะใส่บังคับได้ลูก
ปูดเหรอ
เออ โอ้ย
จะเช้ามาเหียงแม่
มัน มันฮอดบ่มีผู้กินเลยน่ะในตู้เย็นนี่น่ะ ไผก็บ่กินเฮากินบ่ได้เลยไผก็บ่กิน
เอาก็บอก
ทั่วไป
แต่ว่านี้ก็
เรื่องตำมักโต
เขาจะเอามาขายนะ
มันเต็มตู้เย็นอยู่ที่เรื่องมันเลย
เฮ้
แต่เขา
กินเนาะกินเนาะ
เขาแบบอันน่ะน้อยเอามาให้ก็ยังอยู่
เอ๊ะ
มัดหนึ่งละเรียนมาใหายก็หายก็กองเลย
ไผก็เอาให้ มันให้ดีใจ
มาหายที่ตารางเลย
มันละหมูได้กินได้
เออมันมาให้
มันเกิดแต่มือวันชิ้นหมดแล้ว
อืม
พอเอาหายก็กองนี่เลย
อืม เอาให้เมื่อ
อันอัน
ตั้งมาตรวจไป
<coughs> มันบ่แจ้งไปได้ทั้งนั้น
รถมันเดี๋ยวไปตามรอบสอง
มันเป็นโซลัวอยู่
อันนี้
ผมตามเบอร์สองเลย
อืม
พอใหญ่พอใหญ่รับบ้าน บ้านนอกกัน เออ
ยัง
ที่อย่างว่าแล้ว โอ้ยผมเลยยังไม่น้อยแค่โทรศัพท์เนาะ หัวเขาชื่อหาย
อิ่มแล้วปะลุง
เนี่ยมันเตรียม
ฟ้าอยู่หัน
ไปแล้วบ่เดี๋ยวนี้
อืม
ร้านเนี่ยเนี่ยมาเตรียม
อิ่มแล้ว
ชิมเบิ่งฝีมือตัวเองพอเข้ม
ออกมาบ่มีคนให้มัน
อืมยังเค็ม
สื่อให้มันเลย
เจียว
อื
เดี๋ยวเขาเล่นยูทูบได้แล้วมันนอนไปเบิด
อืมเหมือนมันมาไปแล้วค่ะมันเป็น
แซ่บบ่
กูบอก
ว้าวนะแม่
บอกว่าลูกหน่อยไหม
อืมมาเป่า
อิ่มแล้ว
อืม
เป็นพระขาวนะแม่มันนี่ อันมันถือกันที่ทิพขาวนะ
เวลามันซ้อมตัวผ่าตัวเดียวเลยเนี่ย ไอ้ไข่อะไร
อาแรกน่ะลงเรือดาวไก่สาบลงเลย
ตัวเดียวเนี่ยไข่
กินข้าวแรกเลย
ไข่ใส่
นั่งกับป้าเทือน
ห้างว่าว่าห้างเนาะ งัวว่าไข่ด้วย
นี่แต่ไก่นี่แต่ไก่สาบเลยบ่นี่
ปวดต่อมลงปอง
เออ
อืม
ไม่เท่าเล่นอยู่ไม่ไล่ไหม ไม่ไล่คืออยู่ว่าให้ที่จักหน่วย
นั่ง ปาดมังมูดูนั่ง
นั่นมันก็เอาไม้ติง
ข้าวเช้าแล้วก็ต่อด้วยแตงโมหวานๆ น้องดาเป็นคนปาด ผู้น้าเอานะผู้น้านั่งมีดก็ได้นะมีดหรือเอาผ้าก็ได้สะผ้าสะอาดอยู่
ห้าพันแล้ว
พัดหลอดแล้ว พัดหลอดแล้วพัน อย่ามันข้าวดอก มันมีขี้เดียดได้ พันหัวมันออก มันสรุปมันจะผ่าหมูแล้วมันจะผักบักหมูเนาะ
<laughs>
หัวไอ้แดพอใจเขาว่ามันผักบักหมู
โอ้โก้ย
โอ้ยบ่ได้กินดอกมือนี่กระโตกสิมุนก่อนเห็นแต่เขตมือนี่
เปลี่ยนกันผ้าอะไรวะนี่
บ่ได้พี่น้องกระโตกสิมุน ทางเสียงผักก็เป็นตะยาน
<laughs>
ผูกโลด
เสียง เยอะ จะ
โอ้มีดมีดเบลคักอะไรนี่
ทายให้น้องทายให้น้องมือ
เสียงคนป่า
กับมือ รู้สึกว่ามีคนไปเตรียมบ่วงมาถาเลย อ่า
ปิ้งเอา
แดงค่ะกว่ายังยุด อือหือ กินข้าวแล้วก็ตกท้ายด้วยแตงโมหวานๆ
แดงคักปัญญัง
แจ่ม
บัดนี้กระโตมากระโตกระโบ
บ่วง
อาโบ
อ่ะตักกินเพียงหนึ่งก่อนลูก มันจิ
ที่หนึ่ง
แมนกิน
เข้าง่ายๆ
ของหวานจุเพิ่น ซื้อน้ำรดเมื่อวานเนี่ยพี่น้องซื้อไปให้สั่งกินน้ำ
อืมทำไงเด้
อ่าคุณทำมา
อืม ดาวกับโบตดจะอีกเนี่ยเนาะ อย่ากินคำใหญ่ว่าซั่น งัด แซ่บบ่ลูกเอิ้นปลาลุงกินบักม่วงนั่นนะแม่
กินหมูนะลูกอีด้า
ปลาลุงเอ้ยก่อนนะลูก บอกก่อนปลาลุงเอ้ย
เอาเอาคือหมกม่วงหมูเกลือ
ปลาโถเต็มปากอันเนี้ย
ไปลุงเอ้ยกินมะม่วงน้ำลูกดาเด้อ
อันลูดาวบ่นี่นะฮะ ลูดาวบ่นี่นะ
ลูกจากกูไงเนี่ย
ฮะ โอ้ ปลาโถประกันมุนว่าซั่น บ่เซียนคิงโหลดพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ย กินข้าวกับบ่พร้อมกันบ่ได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เนื่องจากว่าผู้หนึ่งกับ
กระเพาะขึ้น
ยายเงิงลงท้องเมื่อคืนนี้
อืมพอใหญ่ข้ามก็บอกกิน
พอยายพามก็กินกับปะหามไม่ได้กินข้าว อีพอใจยังไงอีพอใจคาลงไปอันเสร็จอันอันสีเฮือน บ่มันเปื้อน
อืมถ้าจะกินอันนี้มันแสบ
อืม ไปละพี่น้องพอกันคลิปหน้าดีแห้งสุขทุกคน
เอาไปลูก